ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4หลักที่5หลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก3 6 7 3 6 7ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก3 6 7